มท.1 ติดตามการก่อสร้างโครงการหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกครับ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินโครงการหอศิลปวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก บริเวณที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่นน405 บางส่วน ในตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน โดยมีนายบรรทูลล่ำซำรองประธานกรรมการมูลนิธิรักป่าน่าน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะเข้าเยี่ยมชม สำหรับโครงการหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองน่านและแหล่งเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออก มีเนื้อที่ทั้งหมด 9 ไร่ 1 งาน 11 ตารางวา แต่เดิมเป็นที่ตั้งของอาคารศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า ที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2548 เห็นชอบ ประกาศเป็นพื้นที่อนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าน่าน และเห็นชอบแผนแม่บท และผังแม่บทการอนุรักษ์ และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าน่านส่วนหนึ่งของแผนแม่บทก็กำหนดให้ ปรับปรุงการใช้พื้นที่อาคารส่วนราชการเดิม เพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเมืองน่าน และพัฒนาให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ครับ นายบรรทุนล่ำซำกล่าวว่าเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จภายในอาคารมีการจัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนต้นทุนทางวัฒนธรรม ต่อยอดปัญญาของบรรพชน และพื้นที่ศูนย์สร้างสรรค์ทางปัญญา NAS Creative Center ได้แก่พื้นที่เรียนรู้โดยสื่อดิจิทัล ลานเรียนรู้สำหรับเด็กเล็ก ลานกิจกรรมสัมมนา ห้องประชุมสำหรับทั้งแบบส่วนบุคคลและแบบกลุ่ม และห้องสมุดดิจิทัลครับ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์เมืองน่านให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป ตามแนวพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอดรากเหง้าความเป็นชนชาติไทย ที่ได้รับการแบ่งเบาพระราชภาระ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อประชาชนชาวจังหวัดน่าน นอกจากนี้มูลนิธิรักป่าน่าน บมจ.ธนาคารกสิกรไทยยังได้ให้การสนับสนุนการก่อสร้างสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดน่านหลังใหม่ ด้วยวงเงิน 36 ล้านบาท บนพื้นที่เดิมของสำนักงานเหล่ากาชาดบนที่ดินธนรักษ์บางส่วน และพื้นที่ของสำนักงานสรรพากรเดิม บนที่ดินธนรักษ์บางส่วนโดยรวมเนื้อที่ทั้งหมด 2 งาน 87.7 ตารางวา โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้าง 1 ปี ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงเดือนพฤษภาคม 2568 อีกด้วยครับ